จากโลกร้อนสู่โลกเดือด การเปลี่ยนแปลงที่อาจพลิกมนุษยชาติ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับ เราอาจเคยได้ยินคำว่าโลกร้อนกันมานานหลายปีแล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่คำเตือนอีกต่อไปแล้ว เมื่อภาวะโลกร้อนกำลังเร่งตัวขึ้นจนเปลี่ยนไปเป็นโลกเดือด ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างหนักในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อฤดูกาลไม่เหมือนเดิม อุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และธรรมชาติรอบตัวกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เราจะปรับตัวอย่างไรเมื่อโลกที่เราอาศัยอยู่เริ่มไม่เหมาะสมกับมนุษย์ มาเริ่มต้นด้วยหัวข้อที่1นะครับ โลกร้อนและโลกเดือด ความแตกต่างที่สำคัญนั้นก็คือ ภาวะโลกร้อนนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า globalwarming เนาะ หมายถึงการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล การตัดไม้ทำลายป่า และการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ซึ่งทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกสะสมในชั้นบรรยากาศมากเกินไป ผลลัพธ์คือ อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ เช่น ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น หรือการละลายของน้ำแข็งขั้วโลก อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อพูดถึงโลกเดือดแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษใช้คำว่า boiling earth นะครับ ความหมายนี้ไม่ได้สื่อถึงแค่ภาวะโลกร้อน แต่หมายถึงสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบจากโลกร้อน อย่างรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ เช่น คลื่นความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิพุ่งสูง จนมนุษย์ไม่สามารถใช้ชีวิตกลางแจ้งได้ หรือภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อย และรุนแรงจนสร้างความเสียหายต่อชีวิต และเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ตัวอย่างเช่นนะครับ ในปี 2023 คลื่นความร้อนในยุโรปเคยได้ยินข่าวกันนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ และบางพื้นที่เนี่ยอุณหภูมิสูงกว่า 50 องศาเซลเซียสเลยนะครับ จะเห็นว่าจากข่าวตอนนั้นเนี่ยผู้สูงอายุเป็นจำนวนมากนะครับได้เสียชีวิตนะครับจากคลื่นความร้อนนี้นะครับ โลกเดือดก็คือภาพสะท้อนของโลกร้อนที่เข้าสู่ภาวะวิกฤต ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะในระดับธรรมชาติ แต่ยังคุกคามชีวิตประจำวันของมนุษย์ในทุกด้าน เช่น การลดลงของผลผลิตทางการเกษตร ความเสี่ยงด้านสุขภาพ และการขาดแคลนทรัพยากร โลกเดือดไม่ใช่แค่คำเปรียบเทียบ แต่เป็นคำเตือนถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หากมนุษย์ยังคงเพิกเฉยต่อการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อน ข้อ 2 นะครับ ผลกระทบที่อาจพลิกชีวิตมนุษยชาติ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับ ผลกระทบจากโลกร้อนที่เร่งตัวสู่โลกเดือด ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต แต่กำลังเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ คลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ เช่น ในประเทศอินเดียที่เคยมีอุณหภูมิสูงกว่า 50 องศาเซลเซียสในปี 2022 ซึ่งจากภาพข่าวนะครับจะเห็นได้ว่าถนนที่ปูด้วยยางมะตอยเนี่ยละลายเลยนะครับ ซึ่งร้อนมากนะครับ มีคลื่นความร้อนที่ร้อนมากนะครับทำให้เกิดการเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก หรือเหตุการณ์น้ำท่วมในปากีสถานที่ฆ่าชีวิตประชาชน และทำให้ผู้คนนับล้านไร้ที่อยู่อาศัย ผลกระทบเหล่านี้นะครับไม่ได้หยุดอยู่ที่ธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมอีกด้วย เช่น การลดลงของผลผลิตทางการเกษตรที่ทำให้อาหารขาดแคลน และราคาเพิ่มสูงขึ้น หรือการขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดในบางพื้นที่ เช่นแอฟริกา และตะวันออกกลาง ที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำแล้ง นอกจากนี้โลกเดือดยังทำให้ปัญหาสุขภาพเพิ่มขึ้น เช่น โรคที่เกี่ยวข้องกับความร้อน และโรคติดต่อที่เกิดจากแมลงพาหะ ที่สามารถแพร่กระจายในพื้นที่ใหม่ๆได้ ตัวอย่างเช่น ไข้เลือดออกที่แพร่กระจายมากขึ้น ในพื้นที่ที่ไม่เคยเกิดโรคนี้มาก่อน ดังนั้นนะครับ ผลกระทบจากโลกเดือด ไม่ใช่สิ่งที่เรามองข้ามมันได้ มันคือวิกฤตที่ต้องการความร่วมมือจากทุกฝ่าย เพื่อหาทางแก้ไขก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ ข้อ 3 นะครับ เราจะหยุดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้หรือไม่ แม้ว่าผลกระทบของโลกร้อนและโลกเดือดจะรุนแรง แต่ยังมีความหวังในการหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ หากมนุษย์เริ่มลงมือแก้ไขตั้งแต่วันนี้ โดยมีหลายแนวทางที่สามารถทำได้นะครับ เช่น การลดการใช้พลังงานที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก การสนับสนุนพลังงานทดแทน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลม และการปรับตัวในวิถีชีวิตประจำวัน ในระดับบุคคล เราสามารถเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น การปลูกต้นไม้ การลดการใช้พลาสติก และใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัด นอกจากนี้การให้ความรู้และสร้างความตระหนักในชุมชน ยังเป็นสิ่งสำคัญในการกระตุ้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโลก ส่วนในระดับประเทศและระดับโลกจำเป็นต้องมีกฎระเบียบและนโยบายที่เข้มงวด เช่น การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในอุตสาหกรรม การสนับสนุนเทคโนโลยีที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และความร่วมมือระหว่างประเทศในการจัดการกับปัญหานี้ แม้ว่าเรายังจะมีเวลา แต่ทุกวินาทีที่ผ่านไปคือโอกาสที่ลดลงในการช่วยโลกของเรา หากเราทุกคนเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ โลกเดือดอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเผชิญในอนาคต สรุปนะครับ จากโลกร้อนสู่โลกเดือดไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องการความร่วมมือจากทุกคน เพื่อลดผลกระทบที่กำลังคุกคามมนุษยชาติ หากเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือโลก แต่คำถามคือ เราพร้อมที่จะเริ่มต้นหรือยัง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อจากโลกร้อนสู่โลกเดือด การเปลี่ยนแปลงที่อาจพลิกมนุษยชาตินะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดบ้างครับเกี่ยวกับหัวข้อนี้ หรือได้รับผลกระทบกันบ้างหรือยังนะครับ ยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ